หวนคืนบทเรยาในรอบ 14 ปี โดนเรียกไปบินแต่เช้า ทวงบัลลังก์ตัวแม่ แอร์สาวจากละครดอกส้มสีทอง คำพูดในตำนานก็มา สำหรับละครกระเทยธรรม ทางช่อง After Yum Official ในฐานะหัวหน้าลูกเรือคนใหม่ บอกเลยว่างานนี้โดนเส้นแม่มาก เพราะการกลับมาแสดงละครคุณธรรมของแม่ชม พร้อมกับจัดหนักจัดเต็ม ตำนานของเรยาวงศ์เศวตให้กลับมาปังอีกครั้ง ทั้งทรงผมสุดปังที่กล่าวมาจากร้านคุณอนงเจ้าเก่า แต่งหน้าอย่างหนาแน่น มีความส่งสายตามองแรง acting แบบ inner แต่การแสดงออกแรงยิ่งกว่า และก็ยังได้พูดประโยคเด็ดในตำนาน ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์อีกด้วย และดูท่าว่าแม่ชมจะชอบมากที่ได้เล่นบทนี้ แม่ชมก็ทำถึงเกิน อดทนจนกว่าจะ landing ถึงจะผ่านมากว่า 14 ปีแล้วที่ตั้งแต่ชมพู่เล่นละครดอกส้มสีทองตั้งแต่ปี 2554 ที่ถือได้ว่าเป็นอีกผลงาน masterpiece ของชมพู่อารยาเลยก็ว่าได้ แล้วใดๆก็คือแม่ไม่รับงานแสดงเลย แต่มารับงานละครคุณธรรม แถมยังเพิ่มเติมมาก็คือความฮาไปแบบเต็มขั้น จนแฟนๆชื่นชม พร้อมกับบอกด้วยว่าอยากจะเห็นสาวชมพู่กลับมารับงานแสดงแบบเต็มๆกับเขาสักที เรียกได้ว่าเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ เวลาที่ได้เห็นแม่ชมกลับมาครบบทบาทตัวเอง กลายเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก และมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีแต่คนพูดถึงละครเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆ ยิ่งตอนแม่ชมคบเป็นตัวเองที่ดูแล้วต้องบอกเลยว่าปากเป๊ะมาก inner มาเต็ม เรียกได้ว่าไม่เสียชื่อต้นฉบับมาเอง
ฉันจะแต่งตัวยังไงมันก็เรื่องของฉัน มันหนักหัวคุณหรือยังไงฮะ
แต่ใดๆก็คือขอคารวะในความสวยของแม่ที่ไม่มีเปลี่ยน สวยเหมือนสมัยตอนที่เป็นแอร์สาวใหม่ๆ ที่เปลี่ยนก็คือจากยูนิฟอร์มสีแดงเป็นสีฟ้าแค่นั้นเอง และเพิ่มเติมก็คือขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสามแล้ว แต่ความสวยของแม่ก็ไม่มี drop ลงแม้แต่น้อย แม้จะเป็นวัย 40 กะรัตแต่แม่ก็ยังคงความเป๊ะ แถมคนที่จะมาคิวอารยาได้นั้นก็คงจะมีแต่เจ๊เกล ต่อให้จะเป็นตัวแม่มาจากไหนก็ต้องแพ้ให้กับตัวลูกอยู่ดี ยิ่งได้เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำละครกระเทยทำซึ่งไม่ใช่ภาพของชมพู่อารยาแต่เป็นภาพของเจ๊เกลที่มาแย่งซีนเรยาไปแบบเต็มๆ กับการเป็นผู้โดยสารระดับ VIP แต่มารยาทงามมาก ไหว้สวยตั้งแต่โหลดกระเป๋ายันคาดเข็มขัดนิรภัย แถมยังเป็นกันเองไม่เหวี่ยงไม่วีน มารยาทงามสุดๆ จับใจลูกเรือกระเทยทำแอร์ไลน์ติดตามมาตั้งแต่สมัยเข้าวงการ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่ complete ไปหมดทุกด้าน กว่าจะมาเป็นนางเอกซุปตาเบอร์ต้นของวงการบันเทิงที่นอกจากความสามารถแล้วก็ยังบวกกับความสวย ยังขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่วางตัวดีมากที่สุดในวงการบันเทิง ซึ่งแม่ชมก็ได้ทำแบบไม่มีที่ติเลยจริงๆ เธอรับมือกับข่าวดราม่าต่างๆได้แบบสวยๆ เรียกได้ว่าประสบการณ์ในการทำงานทำให้ขึ้นชื่อว่าเป็นเบอร์ต้นได้อย่างสมมง แถมยังเพิ่มเติมนั่นก็คือการมีซุปตาตัวน้อยอย่างเจ๊เกลผู้ท้าชิงตำแหน่งอันดับที่1มาซุปตาสาวมาเต็มมาก ตอนนี้ก็ได้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเป็นที่เรียบร้อย ตกแฟนๆเข้าด้อมได้เพียบ จากเรยาในวันนั้นสู่เรยาตัวจิ๋วโมเมนต์ทักทาย FC เจ๊เกลก็ทำได้อย่างช่ำชองมาก นี่สิ inner ของทายาทซุปตา